คู่เจ็ดนะครับฝ่ายแดง ฟ้าทลายโจรช่องจอมพาซ่าครับน้ำเงิน
กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีคู่นี้
น้องมีนาเทศบาลเขาบางแกรกครับ
กรรมการ
ฝ่ายแดงฟ้าทลายโจร
คาวงนะครับ
ช่องจอมพาซ่าน้ำเงินน้องมีนาเทศบาลเขาบางแกรกครับห้าสิบสามกิโลกรัมครับเป็นมวยหญิงครับ
ทุกขัด สำหรับวันพรุ่งนี้ครับ ก็จะมีกลางคืนมีรำวงย้อนยุคนะครับ พรุ่งนี้นะพรุ่งนี้มีรำวงย้อนยุค นะครับส่วนวันที่สิบสองกลางวันมี ไรอันไทยทองคำไทยหมดนี้
ไลอันมาเหรอ
ใครอยากดูไรอันโยเป็นเป็นครับวันที่สิบสองครับจากปากเทโบแล้ว พบที่นี่นะครับตรงนี้เลยครับ
น้องอะไร
นะเมื่อปีสามแปดพบกับสมชายเพชรปัดแต่ปีนี้ พบกับไรอันนะครับ
ฝ่ายแดงฟ้าทลายโจรช่องจอพาซ่าน้ำเงินน้องมีนาเทศบาลเข้าบางแกครับ ดาวเด่นต่อคู่นี้ครับ คู่ต่อไปเพชรศรีชัยกับดาวเด่นนะครับคู่ต่อไปเพชรศรีชัยดาวเด่นนะครับ โอ้โอ้โห เล่นกันหัวฟูเลยครับ โอ้โหโหดโหดมาก ชกกันหัวฟูกันเลยครับคู่นี้ หมดยกที่หนึ่งครับ หมดยกที่หนึ่งครับ ฝ่ายแดงนะครับฟ้าทลายโจรช่องจอมพาซ่าครับ ฝ่ายน้ำเงินครับน้องมีนาเทศบาลเขาบางแกรกครับ
เพชรปรีชัยเพชรประกายจันทร์กับดาวเด่นลูกบ้านใหญ่นะครับเป็นคู่ที่แปด
คู่ต่อไปนะครับเพชรสิริชัยเพชรประกายจันทร์พบกับดาวเด่นลูกบ้านใหญ่ครับ
เพียงหัวขาว
และก็ค้ำรองเอกเลยครับ
สิบนาทีเป็นตัวเรียบร้อย
คู่ต่อไปจะเป็นเพชรสิริชัยเพชรประกายจันทร์กับดาวเด่นลูกบ้านใหญ่ครับ แล้วก็ค้ำรองเอกเลยครับแล้วก็ตามด้วยคู่หลังคู่เอกแล้วก็อีกสองคู่ก็จบแล้วครับ สรุปว่าตอนนี้เหลืออยู่ ห้าคู่ครับก็จบแล้วครับ
จะได้ห่างไกลยาเสพติดนะครับตามสโลแกน นะครับของ เอ่อ ไทยวิชาถีก็
ยกที่สองของมวยคู่ที่เจ็ด ฝ่ายแดง ฟ้าทลายโจรช่องจอมพาซ่า ฝ่ายน้ำเงิน น้องมีนาเทศบาลเขาบางแกรก น้ำหนักห้าสิบสามกิโลกรัมนะครับคู่นี้มวยหญิงครับ โอ้ยเอาแล้ว อย่าจับเชือกลูกไม่เอาไม่เอา โอ้โอ้โหสวนสวนได้แค่ โอ้โห เอ้ย โอ้ยแลกหมัดแลกหมัดจะครบยกไหมเนี่ย
วันนี้ ไม่เสียโอกาสนะครับ เรามาดูกัน นะครับหลากหลายคนมา สนับสนุนค่าตัวนิดหน่อยแต่ไม่ดูทีวีอย่างนี้ นะครับของคุณเล็ก งานก็ใหญ่จริงๆครับ แสงสีเสียงนี่ รอบนอกการนี่โอ้โห วันนี้โอแจ๋โอจะพาลูกสาว ของสนามมาได้นี่
โอ
ลง
้
เข้ามาใกล้ได้ครับ
โอ้เป็นการบังที่โอ้โหเรียกหมัดแลกหมัด เออแข้งเต็มเต็ม มันต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้มันแล้วครับตอนนี้ โอกาสไม่ครบยกสูงมากเลยครับแลกกันแบบนี้ หมดยกที่สองครับ ฝ่ายแดงนะครับ ฟ้าทลายโจร ช่องจอมพาซ่าครับ น้ำเงินน้องมีนาเทศบาลเขาบางแกรกครับ คู่นี้เป็นคู่ที่เจ็ดนะครับยกต่อไปจะเป็นยกที่สามครับ คู่ต่อไปจะเป็นมวยเด็กนะครับ เพชรศรีชัย เพชรประกายจันทร์เจอกับดาวเด่นโลกบ้านใหญ่ครับ
ขวามือด้านนี้ครับ ยังไม่เห็นฟ้าครับ เขาจะหมายเข้าเป้าครับ ไม่ต้องเข้าไปกรุงเทพเลยครับไม่ต้องไป ไปรษณีย์นะคร
ยกที่สามของมวยคู่ที่เจ็ดเป็นมวยหญิงนะครับ ฟ้าทลายโจรช่องจอมพาซ่าแดงครับ น้ำเงินน้องมีนาเทศบาลเขาบางแก่ครับห้าสิบสามกิโลกรัมครับ ถ่ายทอดสดจากวัดหัวเขาอำเภอเดิมบางนางบวชสุพรรณบุรีครับ อะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ยสาวกันแล้ว โอ้ยโอ้ย โอ้โห โอ้โห มีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎา เอาใหญ่แล้วครับตอนนี้ คราวนี้ ฟ้าทลายโจรลุยบ้างนะครับ ตอนนี้เป็นฝ่ายฟ้าทลายโจรบุกบ้าง เฮ้ย หนีแล้ว โอ้ย โอ้โห หมดยกที่สามครับหมด หมดยกที่สามครับ ฝ่ายแดงครับ ฟ้าทลายโจร ช่องจอมพาซ่าฝ่ายน้ำเงินน้องมีนาเทศบาลเขาบางแก่ครับ คู่หญิงมวยหญิงมีแค่สองคู่นะครับ คู่นี้เป็นมวยหญิงคู่สุดท้ายครับมวยหญิงมีสองคู่คู่ต่อไปเป็นมวยชายเป็นมวยเด็กนะครับ เพชรสิริชัยเพชรประกายจันทร์นะครับจะเจอกับดาวเด่นลูกบ้านใหญ่นะครับ ดาวเด่นก็มีดีกรีเป็นถึงแชมป์ชมรมสยามภาคกลางตะวันออกครับ ตอนนี้ยังอยู่ในตำแหน่งครับ
ฝ่ายแดงนะครับ ฝ่ายแดงก็ ช่องจอพลาซ่าครับ ฟ้าทลายโจรช่ จอพลาซ่า นะครับดาวบู ของเชียร์ดังช่องจอพลาซ่าครับตลาดช่องจอพลาซ่าจังหวัดสุรินทร์ครับมาด้วยหัวใจเต็มเปี่ยมจริงๆนะสำหรับพี่เลี้ยงก็ยอดมวยนะครับบางแสนตองพจสารหรือบางแสนยอดมวยดังครับพี่เลี้ยงของทางด้านฟ้าทลายโจรช่องจอพลาซ่าฝ่ายแดงนะครับ
ยกที่สี่ครับฟ้าทลายโจรช่องจอมฟาซ่าฝ่ายแดงครับ น้ำเงินน้องมีนาเทศบาลเขาบางแกรกครับ
เทศบาลเขาบางแก
แดงมาจากสุรินทร์ น้ำเงินมาจากอุทัยธานีครับอำเภอหนองฉางครับ
ยกที่สี่ครับ เกี่ยวสองสองเกี่ยวศอกไม่เข้าทั้งคู่ครับ มาเบียดกันสูสีกันอย่างนี้ ต่อยแก้มือครับแค่สามยกเท่านั้น นี่ยกที่สี่นะครับ
โอ้ยหมัด
เงินพิเศษแปดพันเลยครับไป
อืมอะไรกัน
โอ้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนะครับ โอ้ตลาด ถ้าเรามีโอกาสโควิดนี่นะครับ วงการมวยเมืองไทย วงการมวยก็ต้องป้องกันไทยแบบนี้ วันนี้ เปิดที่เราลูกวิถี มาเปิดมาขายแล้วครับเดินกันยายนถ้าเปิดมาตอบสนองถ้ารอก็ติดตามเปิดตอนที่จังหวัดตะวันดีครับเราเหลือเรื่องของหลวงถึงครับ มีต่อยแน่ครับจังหวัด และมาโอ้ใช้ทำงานชุดนี้นะเขาเดินมาก็ดีครับ
หมดยกที่สี่ครับ ฝ่ายแดงฟ้าทลายโจรช่องจอมพาซ่าครับฝ่ายน้ำเงิน น้องมีนาเทศบาลเขาบางแก่ครับ คู่ต่อไปนะครับพลาดไม่ได้นะครับเพชรศรีชัยเพชรประกายจันทร์ครับ ไอ ไอแอดจอมล่าเมืองทันจากอีสานนะครับเจอกับ แชมป์ชมรมสยามภาคกลางตะวันออกครับดาวเด่นลูกบ้านใหญ่ครับเตรียมตัวครับ
มวยไทยเก่งแทบจะไม่มี แต่ก็ไม่ผิดหวังนะครับ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะผ้าลอยกระทงนะครับลอยกระทงยางลอยเหลือเยอะครับ
จบจากเพชรศรีชัยดาวเด่นแล้วก็ค้ำรองเอกครับ แล้วก็คู่มวยประกอบรายการอีกสองคู่ก็จบแล้วครับ ไม่นับคู่นี้เหลือหกคู่นะครับ
ยกสุดท้ายแล้ว เงินพิเศษนะหนูนะหนูนะอย่าลืมนะ แปดพันบาทเป็นของไทยนะ
สวย ยกสุดท้ายครับยกที่ห้าครับฝ่ายแดง ฟ้าทลายโจร ช่องจอมพาซ่าฝ่ายน้ำเงินน้องมีนาเทศบาลเขาบางแกครับยกสุดท้ายแล้วครับ
ยังสนุกกันนะ ระฆังยังไม่ดังนี่ นะครับ
โอ้เตะตัดขา
ฝ่าเท้าลุกนี้อ่าบนเวที ยังสับมืออยู่ นะฮะเห็นไหมครับรายการของเรา ไม่ดีครับที่จะมา ให้โบกไม้โบกมือยกที่หา ไม่ดีไม่ดีครับ หมดยกสุดท้ายยกที่ห้า
หมดที่สุดท้ายครับรอผลคะแนนครับ
กรรมการ สมบูรณ์ศักดิ์ดาววงศ์ลุกขึ้นมาบนเวที รวบรวมคะแนน แล้วดูนะครับ
แดงครับ
แดงครับฟ้าทลายโจรช่องจอพาซ่าเป็นฝ่ายชนะไปเลย
หนึ่งสองสาม โอเคทางนี้ลงมา
เงินพิเศษครับ
อ๋อรับรางวัลกันมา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 
รับรางวัลพิเศษครับ เป็นทุนการศึกษานะครับ
หนึ่งสอง เข้ามาเลยเข้ามาเลย
คู่ต่อไป
ชูมือ
เป็นคู่ที่แปดเป็นมวยชายเปิดค่ายยกซึ่งเป็นการชกระหว่าง เพชรตรีชัยเพชรประกายจันทร์ เป็นฝ่ายแดง ดาวเด่นลูกบ้านใหญ่เป็นฝ่ายเงิน
ฟ้าทลายโจรช่องจอมพาซ่าชนะคะแนนครับ
พร้อมแล้วเชิญทีมงานนักมวยของท่าน ก้าวขึ้นสู่เวที